สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับพบกัน ยามเย็นๆครับวันที่ 18 ครับผม วันนี้ช่างเอ๋จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งช่างเอ๋มีวิธีการต่อที่ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับแต่ช่างเอ๋วันนี้จะ อัปเดตให้ดูว่าการใช้โซลาร์เซลล์สุดคุ้มอย่างไรนะครับ นี่คือปั๊มน้ำมันนะครับน้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งใช้ระบบโซลาร์เซลล์ 100% นะครับ แล้วก็เป็นร้านค้านะครับ สำหรับร้านค้านี่ก็ จะเสียบหม้อหุงข้าวนะครับ ไว้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ดูครับจะมีหม้อหุงข้าว 2 ตัวนะครับ ใช้งานทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับวันนี้ก็ทำงานทั้งวันนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างจะดีหน่อยฝนไม่ตกเป็นวันแรกนะครับ คือทั้งเดือนนะครับฝนตกนะครับในรอบบินนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ ไม่ตกแต่วันนี้นะครับ วันนี้ก็ซักผ้าเยอะพอสมควรนะครับวันนี้คนมาใช้บริการเยอะ นี่ก็เป็น ตู้เติมเงินนะครับหยอดเหรียญนะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้ พลังงาน โซลาร์เซลล์นะครับจากเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนหนึ่งก็ จะดูดน้ำในบ่อหลังบ้านของช่างเอ๋นะครับ ซึ่งเป็น น้ำเป็นบ่อส่วนตัวนะครับไม่ได้ พึ่งพาการไฟฟ้าและไม่ได้พึ่งพาการประปา หมู่บ้านนะครับ จะทำงานนะครับปั๊มน้ำเวลาซักผ้าจะทำงานพร้อมกัน2ตัวนะครับเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งใช้กระแสไฟ ครั้งละประมาณ700วัตต์นะครับในการสูบน้ำนะครับทั้ง สูบจากบ่อและ จากปั๊มอัตโนมัติเพื่อ จ่ายให้เครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะนะครับแต่ว่าพลังงานโซลาร์เซลล์ขนาด 5,500 วัตต์นะครับ สามารถจ่ายได้ 100% นะครับเดี๋ยวดูช่างเออัปเดตให้ดูว่าแผงนะครับ ขนาด 360 วัตต์นะครับบนหลังคานะครับ360 วัตต์ mono ครับ monocrystalline สามารถจ่ายกระแสได้ดีมากนะครับ18 แผ่นนะครับ string 9 ครับ 9 แผ่นต่อ string นะครับ มี2 string นะครับ วัตต์ที่ได้ก็ประมาณ 6,400 กว่าวัตต์นะครับ ซึ่งถ้าเราคิดที่ 20% ก็จะเหลือจะประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ ซึ่งเราจะออกแบบเผื่อไว้นะครับ แล้วในบริเวณในร้านนะครับก็จะมี ตู้ นี่ครับตู้ไอติม2ตู้นะครับ ตู้นี้จะทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับและตู้นี้จะตัดการทำงานตอน 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับสำหรับตู้แช่นะครับแล้วก็จะมีตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ข้างในบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องใช้เป็นปกติครับ เหมือนในครัวเรือนนะครับ ครับแล้วก็ระบบที่ช่างเอจะ อธิบายเพื่อนๆนะครับยามฝนตกนะครับ ซึ่งจะเกิดฟ้าผ่านะครับเพื่อนๆช่างเอมีประสบการณ์เยอะมาเยอะพอสมควรนะครับโดยที่กล้องวงจรปิดนะครับเพื่อน สังเกตดูกล้องวงจรปิดนะครับ ปีหนึ่งช่างเอจะเสียประมาณปีละ2ตัวนะครับทำไมถึงเสียนะครับเดี๋ยวเพื่อนช่างเอจะมาแนะนำให้ฟังว่า ตัวที่เสียนะครับช่างเอต่อลงโครงนะครับลงโครงก็คือลงกาว ลงดินนะครับเพื่อนๆตัวที่ลงดินนะครับเสียทุกตัวเลยนะครับทุกปี ช่างเอก็หาข้อสรุปไม่ได้เพราะอะไรทั้งที่กาวก็ตอก ลงเมตร80เลยนะครับ2แท่งนะครับ แล้วก็ ตู้เติมเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวทัชสกรีนก็จะ เกิดการแห้งนะครับตัวนี้ซ่อมมา2รอบแล้วเกิดฟ้าผ่านะครับ ตั้งแต่ ช่างเอต่อระบบใหม่ครับคือไม่ต่อกาวลงเลยนะครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์ เราจะไม่ครบวงจรที่ กาวนะครับเราก็เลยไม่จำเป็นต้อง ต่อลงกาวนะครับเพราะว่า เวลาไฟรั่วนะครับ ไฟส่วนหนึ่งก็จะไม่ครบวงจรทำให้เราไม่ได้รับ ความ รุนแรงนะครับเพราะว่าอาจจะมีกระตุกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าไฟเขาจะไม่เดินลงกาวทำให้เรา ตัด ไม่มีอันตรายนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ อย่างเครื่องซักผ้าอะไรนะครับช่างเอจะไม่ต่อลงกาวนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์โดยตรง จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ฟ้าผ่านะครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างก็จะลงกาวเป็นบางอย่างครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ surge ทาง DC ครับ DC กันฟ้าผ่านะครับเราจะต่อลงกาวครับตัวนี้แล้วก็ surge ทาง AC นะครับจะต่อลงกาวนะครับลักษณะการ จะต่อลงกาวร่วมกัน ลงดินนะครับประมาณ1.80 เมตรนะครับ ประมาณ2หรือ3แท่งครับที่ช่างเอต่อนะครับส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เมื่อ 2-3 วันนะครับฟ้าผ่า ลงบริเวณแผงนะครับ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ของช่างเอนี่ ขึ้นคำว่า fail เลยครับ แต่ไม่ได้รับความเสียหายครับปิดไปประมาณ10 นาทีแล้วมาเปิดใหม่ เครื่องก็จะทำงานเป็นปกตินะครับ ไม่ได้ความเสียหายเพราะว่าช่างเอ๋ไม่ได้ต่อลงกาวนะครับ สังเกตดูช่างเอ๋ไม่ได้ต่อลงกาวนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ใช้วิธีของช่างเอ๋นะครับคือไม่ต่อลงกาวรับรองว่าไม่เสียจริงๆนะครับสำหรับฟ้าผ่านะครับ ครับ คือถ้าใครต่อลงกาวนะครับคือกาวไม่ดีหรือว่า ระบบกาว สายขาดนะครับ อาจจะ ไม่ทำเสียความเสียหายนะครับสำหรับ วิธีการต่อลงกาวนะครับบางทีก็เสียหายนะครับสำหรับที่ช่างเอเห็นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่ต่อลงกาวอินเวอร์เตอร์จะพังทุกรายนะครับ ขณะที่ฟ้าผ่านะครับรับรองว่า surge protection DC นะครับ สำหรับ AC ทั้ง DC นะครับรับรองว่าเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับสำหรับ อินเวอร์เตอร์นะครับถ้าผ่าแบบรุนแรงนะครับช่างเอแนะนำให้ว่าไม่ต้องต่อลงกาวเลยครับสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็พวกกล้องวงจรปิดหรือว่าเครื่องเติมเงิน นะครับ ถ้าเราไม่ต่อเนี่ยรับรองว่าไม่พังเหมือนช่างเอนะครับยังไงคลิปนี้ช่างเอก็ มาอธิบายนะครับเดี๋ยวช่างเอให้ดูค่าไฟเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ผลิตได้ประมาณอินเวอร์เตอร์นะครับผลิตรวมได้800 กว่าหน่วยนะครับสำหรับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ800 กว่าหน่วยเลยนะครับ ที่พลังงานรวมนะครับคือรวมทั้งไฟฟ้ารวมทั้งผลิตเองได้นะครับแต่ว่าการไฟฟ้ากิน ใช้ไป225นะครับค่าไฟเดือนนี้ก็ตกไป872 บาทนะครับ ค่าไฟเดือนนี้872 บาทนะครับเพราะว่า ไม่มี นโยบายของหลวงชดเชยให้นะครับเดือนนี้ช่างเอจ่าย ส่วนต่างไปนะครับจาก800 กว่าหน่วยนะครับ คือดึงไฟหลวงแค่225 หน่วยครับจ่ายแค่872 บาทครับสุดคุ้มจริงๆครับในการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวช่างเอจะคอมเมนต์ไว้นะครับว่า อินเวอร์เตอร์นะครับช่างเอแนะนำให้ไม่ต้องต่อลงกาวเลยนะครับและก็กล้องวงจรปิดนะครับคอมเมนต์อีกรอบนะครับ ไม่มีเสียแน่นอนนะครับช่างเอลองหลายรอบแล้วสำหรับอินเวอร์เตอร์ก็คือเครื่องจะ ขึ้นลักษณะ error แค่นั้นแล้วก็ปิดสวิตช์ ปิด power breaker ต่างๆนะครับลงสัก10 นาทีแล้วก็เปิดใหม่ อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานปกติครับอย่างเช่น inverter ฟ้าขาวตัวนี้นะครับ 5.5 กิโลวัตต์ ครับผมยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้เลยนะครับ เพื่อเสนอคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับงาน ต่ออินเวอร์เตอร์นะครับโดยเฉพาะ ช่างเอเน้นว่าวันนี้ไม่ต่อกาวอินเวอร์เตอร์ ครับคือ ลงดินนะครับเพื่อนๆแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นลงดินได้นะครับ สวัสดีครับ